ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้คัน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Agent the North ครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับผมมาดูโครงการบ้าน ล้านสิริจังหวัดน่านนะครับผม ไปดูจังหวัดเชียงราย มานักแล้วครับ วันนี้จะมาพาท่านผู้ชมมาดูบ้านโครงการบ้านน่านห้องนะครับผม ท่านผู้ชมถ้ามาน่านนี่ท่านผู้ชมจะคิดถึงอย่างครับ คิดถึง ปูม่านยาม่านเนาะครับเนาะกระซิบรักเมืองน่านนะครับ วัดภูมินทร์นะครับผม วัดจ้างกั้มนะครับผม วันนี้ ผมพาท่านผู้ชมเข้ามาแอวจังหวัดน่านกันนะครับผมแล้วก็จะมีบ้านมานำเสนอนะครับผมบ้านตรงหน้าท่านผู้ชมเลยบ้านเดี่ยวสามห้องนอนสองห้องน้ำพื้นที่เจ็ดสิบตารางวานะครับผมอ่าสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับผมตรงหน้าท่านผู้ชมนี่นะครับอ่า หน้าบ้านกว้างขวางจอดรถได้สองกันนะครับผม นี่มีพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับนี่ครับ มาประจำนะครับผม ครับ ก่อนอื่นที่จะไปเข้าไปชมภายในตัวบ้านนะครับวันนี้ผม มานำเสนอเสื้อนะครับปูม่านย่านม่านนะครับเสื้อ ครับของหลานผมนะครับผม บ้านเกิดผมเนี่ยครับผมเสื้อ มีแบบตัวละหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมค่าส่งก็สามสิบบาท ต่อผืนนะครับแต่ถ้าสั่งไปสองผืนสามผืนขึ้นไปกะกะส่งกะบวก สิบบาทสิบบาทนะครับต่อผืน มีสองสามแบบให้เลือกนะครับ นะครับสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับผม อ่าเป็นของ หลานผมนะครับผม อ่าที่ขายอยู่นะครับบ้านเกิดเมืองนอนของผมนะครับจังหวัดน่าน อ่าเนี่ยครับ สวยเลยทีเดียวนะครับผมอ่าอยาก อ่าสั่ง อ่าไส้ไหนอย่างกับมีหมดนะครับแบบไหนก็สามารถทัก คอมเมนต์มาได้นะครับผมนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูภายในตัวบ้านกันเลยนะครับผม อ่านี่บริเวณหน้าบ้านนะครับผม กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับปูกระเบื้องจนถึง อ่าหน้าบ้านเลยนะครับผม แต่ก็ บ่ใจ ปูหมดนะครับ ด้านข้างก็ยังมี หญ้า ปูให้เต็ม พื้นที่เลย นี่ก็จะเป็นบริเวณ ด้านหน้าบ้าน กว้างขวางมากเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเป็นด้านข้าง โครงการนี้ตั้งอยู่ที่บ้านฝายแกนะครับอำเภอเมืองจังหวัดน่าน ครับซึ่งว่าใกล้ ตัวเมืองน่าน ใกล้ศูนย์ราชการใกล้ ที่ว่าการอำเภอเมืองน่าน การเข้าออก ในเมืองนี่สะดวกสบาย นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องโถง ครับบริเวณห้องโถงกว้างขวาง มาก มีโคมไฟนี่โคมไฟเนี่ยมีลำโพงนะครับ สามารถเปิดเพลง ผ่านบลูทูธได้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณ อ่าต่างไปห้องนอนของแต่ละห้อง นี่ก็จะเป็นห้องนอนเล็ก ห้องคู่ห้องนี่มีอ่าลำโพงบลูทูธ อ่าที่มีอยู่ในโคมไฟครับ ของแจกของแถมนี่ อ่าสามารถอู้กัน ได้ นะครับเจ้าของโครงการว่าอ่าสามารถอู้กันได้นะครับอยากได้อย่างก็จะแถมให้ ขวามือ อ่านี่ก็จะเป็นห้องเล็กหิมห้อง ประมาณสามเมตรห้าสิบ อ่าคูณสามเมตรนะครับห้องเล็กสำหรับห้องเล็กนี่นะ สามารถดูน่าชมกันได้นะครับ สำหรับบ้านหลังนี้บ้านเดี่ยว สามห้องนอนสองห้องน้ำพิกัด อ่าบ้านฝายแกอำเภอเมือง อ่าจังหวัดน่าน ครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องโถงใหญ่นะครับห้องน้ำในตัว อ่ามีฝ้า ซ่อนให้เรียบร้อยนะครับ มีเล่นฟงเล่นไฟสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ สนใจน่าดูน่าชมกันได้นะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ โครงการ บ้าน สิริลานนานะครับ ราคาอยู่ที่สองล้าน สองแสนเก้าหมื่นบาทถ้วนนะครับสองล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทถ้วนราคานี้โอนให้ฟรีเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำในห้องนอนนะครับ ห้องน้ำส่วนตัว สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ ปูกระเบื้องจนถึงฝ้าเพดานเลยนะครับ วัสดุก่อสร้างนี่ดีเลยนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายๆคลิปเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเอวนะครับสถานที่สำคัญสัก อ่าสักตีสองตีนะครับวัดภูมินทร์กะวัดพระธาตุเขาน้อยกะเนี่ยจะนี่ครับผม อ่าจะได้แนะนำแหล่งท่องเที่ยวเนาะ อ่านี่ก็จะเป็นบริเวณ ห้องน้ำรวมนะครับ ห้องน้ำรวม อ่ากว้างขวาง เลยทีเดียวนะครับ สามารถคอมเมนต์ inbox เข้ามาได้นะครับผม สอบถามเข้ามาได้ ครับ นี่นี่ก็ลูกผมครับ <laughs> มาทุกคลิปเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องครัวนะครับ ห้องครัวนี่แยกโซนเรียบร้อยนะครับ มีประตูปิดกั้นเรียบร้อยครับ การกินเข้าห้องอื่นนะครับ มีเคาน์เตอร์มีซิงค์น้ำให้ ย้ำนะครับบ้านหลังนี้ บ้านเดียวจันเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำพื้นที่เจ็ดสิบตารางวาราคาอยู่ที่สองล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทถ้วน ฟรีค่าโอนนะครับผม ย้ำนะครับบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับผมใกล้ เมืองจังหวัดน่านนะครับ ใกล้ศูนย์ราชการใกล้ที่ว่าการอำเภอเมืองน่าน นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านหลังบ้านยังเหลือพื้นที่อีกเยอะเลยนะครับผม ตึงด้านละด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหน้านี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับกว้างขวาง มีต่อระบายน้ำหมดเลยนะครับ นี่ครับ บ้านหลังนี้บ่มีบ่มีค่าส่วนกลางนะครับ ถ้าเข้ามาอาศัยอยู่แล้วก็จะเป็น ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งของหมู่บ้านนะครับ น้ำที่แจ้ก็เป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าเนาะ ด้านหน้าบ้าน กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็จะเป็นถนนนะครับผม ถนนออกไป ไปถนนใหญ่ จอดรถได้ส่งกันเลยนะครับ นี่ผมจะพาท่านผู้ชมออกไปนะครับ จาก ซอยเข้าบ้านมาเลยนะครับ ถนนอาจจะแคบนิดหน่อยนะครับ แต่ก็เว้นกันได้อยู่ครับผม มันซอยบ่ลึกนะครับบ้านมีประมาณสองสามหลังตั้งไหนนะครับ นี่ห่างจาก ถนน ใหญ่ถนนเส้นหลักนี่ก็ประมาณ ห้าสิบเมตรนะครับ ห้าสิบเมตร ถึงถนนใหญ่นะครับผม เนี่ย ซ้ายมือนี่ก็จะไป อ่าตั้งบ้านหลวงนะครับเจียงม่วน ไปออก อ่าออกจังหวัดพะเยาได้เจียงไฮ้ได้นะครับผมถ้าตรงไปนะครับ ถ้าเราอยู่เฮินมาก็จะ ไปตั้งเข้าในเมืองนะครับ เข้าในเมือง ซ้ายมือนี่ก็จะมีศูนย์ราชการนะครับเนาะ เป็นข่ายมพันสิบห้านะครับ ที่ใกล้ๆก็มีโกบอลเฮ้านะครับและที่สำคัญที่จะเปิดเร็วๆนี่ก็คือไทย วัสดุนะครับของจังหวัดน่านนะครับ บิ๊กซีนะครับใกล้ จากนี่ไปวัดภูเมนกับบ่กี่กิโลนะครับ ซึ่งใกล้มากนะครับ สามารถนัดดูนัดชมกันได้นะครับ สำหรับบ้านหลังนี้เบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า หก หก สาม แปด ศูนย์ แปด แปด ไอ ดี ไลน์ กับ อี เค เค พี โอ เอ็น จี สองห้าสองเก้า นะครับผม คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสอบถามกันมาได้บ่ซื้อบ่เป็นหยังนะครับผมเดี๋ยวที่ผมบอกนะครับ จะได้เป็นแรงบันดาลใจเพื่อท่านผู้ชมนี่อยากแปลงบ้านสร้างบ้านเป็นตัวของตัวเองนะครับมาเปิดคลิปผมพอก็จะได้หันว่าห้องฮับนี่ เปิดสร้างกันจะได้เนาะครับเนาะที่จะผูกใจตัวตัวเก่าไปปรับใจในการสร้างบ้านของตัวเองได้นะครับ นี่ก็จะเป็นนะครับ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นค่ายมพันสิบห้านะครับ ที่ ที่ผ่านมานะครับ ในขวามือนะครับขวามือก็จะเป็น ที่ว่าการอำเภอเมืองน่านนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าอำเภอนะครับอำเภอเมืองน่านนะครับเนี่ยครับศูนย์ราชการ แล้วครับไปเห็นน้อยก็จะเป็นศูนย์ราชการเนี่ยนี่ครับศูนย์ราชการของจังหวัดน่านอยู่บนดอยนะครับ นะครับ มีหน่วยงานเยอะแยะเลยครับอยู่ในหั้นนะครับ ทางขวามือก็จะมีโกบอนเฮ้านะครับผม ไกล แหล่ง สำคัญสำคัญของจังหวัดน่านเลยนะครับผม บ่ไกลจากตัวเมืองนะครับ นะนี่ก็ศูนย์ อ่า มาสด้านะครับ เจริญหมดนะครับแถวนี้นะ เดี๋ยวผมจะขับไปจนถึง อ่าบิ๊กซีบ่นะครับเก็บเข้าตัวเมืองนะครับ ท่านผู้ชมจะได้เห็นนะครับ เดี๋ยวท้ายๆคลิปเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม อ่าไปดูวัด ภูมินทร์กับวัดพระธาตุเขาน้อยกันนะครับ เราลองไปแอวกัน ดูนะครับ แต่ท่านผู้ชมที่อ่าบ่ สามารถเข้ามาแอ่วมาอย่างแรกอะ อ่าสามารถอุดหนุนเสื้อกันได้นะครับเสื้อกระซิบรัก กระซิบรัก น่านนะครับปูมานยามานนะครับผมที่ผมได้เอาลงไว้อ่า ไว้ ตอนต้นคลิปนะครับผมอ่าไปเลือกดูได้นะครับตัวละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่ออันนะครับผม อ่ารวมส่งกับสามสิบบาทต่อผืนนะครับ อ่าถ้าผืนซื้อสองผืนก็บวกไปสิบบาทสิบบาทนะครับผมถ้าซื้อเยอะก็ ก็ส่งจะลดลงนะครับผม อ่า inbox มาได้นะครับผมหรือตัก ไอ ดี ไลน์มาได้นะครับเสื้อสวยนะครับผมอ่าอุดหนุนอ่า หลานอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับเพิ่นทำเสื้อ ก็เลยเป็นช่องทางให้เพิ่นนะครับผม ในการ อ่าจำหน่ายนะครับเพื่อท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจเสื้อนะครับ เสื้อโปโลนะครับ นี่ก็จะเป็น ถนนเส้นปังค่าเนี่ยครับผม นี่ก็เกือบจะเข้าในเมืองละ ถ้าด้านหน้าขวามือก็จะเป็นบิ๊กซีนะครับผม ใช้เวลาไม่นานนะครับในการขับรถเข้าเมืองนะครับ เมืองน่านเป็นเมืองเงียบนะครับอ่า การ ไปมาหาสู่กันกับรถลากับบ่ใครนักอ่าต่อเมืองใหญ่ๆเนาะครับเนาะ ตามเชียงรายเชียงใหม่นี่ก็รถเยอะอยู่ แต่น่านนี่ เงียบสงบนะครับ สองสามทุ่มนี่ในเมืองก็ เงียบกันแล้วนะครับผม นอกจากจะมีงานในเมืองนะครับผม นะครับถึงแล้วนะครับบิ๊กซีนะครับที่นะครับ นี่ผมก็จะมาป้าหันตัดภาพมาตี อ่าตั้งไปวัดภูมินทร์นะครับวัดจ้างค่ำวัดหัวกวางนะครับผม อ่ามาตีนานนี่ถ้ามาลงจุดกลางนี่ ท่านผู้ชมสามารถ ไหว้ พระได้เก้าวัดในเวลาอ่า ในเวลาบ่บ่กี่ชั่วโมงนะครับผมสามารถทำบุญเก้าวัดได้นะครับผมเพราะว่า อ่า จุดศูนย์กลางนี่ แวดล้อมด้วยวัดทั้งนั้นเลยนะครับผม ซ้ายขวามือเมื่อกี้กับวัดหัวควางซ้ายมือนี่วัดพระธาตุจังกั้มนะครับผม ซ้ายมือที่มีพระธาตุนี่นะครับ จ้างหลายๆเนี่ยครับวัดพระธาตุจังกั้ม ขวามือนี่ก็จะมีพิพิธภัณฑ์นะครับพิพิธภัณฑ์จังหวัดน่านนะครับผม อ่าเลยไปเห็นน้อยขวามือนะก็จะเป็น อ่า วัดภูมินทร์นะครับที่มีกระซิบลับรักเมืองน่านปูมานยามานนะครับตั้งหน้าท่านผู้ชมเนี่ยครับ ตอนนี้กำลังปรับปรุง อ่ากรมศิลปากรกำลังปรับปรุงอยู่นะครับผมปรับปรุงบูรณะอ่าก็เลยได้หันว่าเปิ่นขอบหลังคากันอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าเปิ่นสักพักเปิ่น อ่าบูรณะได้ละ น่าจะสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับนี่ความมือก็จะเป็น วัดภูมินทร์นะครับผม อ่า วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีถนนคนเดินนะครับเต็มเลยนะครับแถวๆนี้นะครับอ่า สามารถมาเดินเล่นเดินอย่างซ้ายมือก็จะเป็นนะครับศูนย์จำหน่าย อ่าของที่ระลึกของฝากของจังหวัดน่านนะครับผมซ้ายมือเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดู อ่า ทางในวัดภูมินทร์กันเลย ครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาแอ่ววัดภูมินทร์จังหวัดน่านกันเลยนะครับ ซึ่ง วัดภูมินทร์นี่มีความสวยงามนะครับมีความสวยแปลก ก็คือเป็นวัดเพียงหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับที่สร้างทรงจตุรมุข แล้วก็ดูแล้วค่าย ตั้งอยู่บนหลังพญานาคขนาดใหญ่ทั้งสองตัวนะครับ อาคารก็เป็นทั้งพระอุโบสถพระวิหารและ เจดีย์พระประธานนะครับใจกลางพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปขนาด สี่องค์หันหน้าออก ด้านประตู อ่า ทั้งสี่ทิศเลยนะครับผม อ่าตอนนี้เปิดกันยังบูรณะซ่อมแซมอยู่นะครับผมอ่าก็เลยจะบ่หัน ภาพอ่า สวยงามเตียนนะครับผม จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทรงสวยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูด้านในวัดกันเลยและภาพ อ่า จิตรกรรมฝาผนังภายในวัดภูมินทร์กันเลยนะครับผม แล้วไฮไลท์สำคัญก็คือ อ่า มี อ่าภาพกิจกรรมปูมานยามานนะครับผมอ่าที่เป็นเอกลักษณ์หลักกันเลยนะครับ อ่า ก็จะเป็น อ่าจุดเด่นของวัดอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็น ที่เรื่องลือคือภาพจิตรกรรมฝาผนัง คือหูปแต้มนะครับแสดงแสดงเรื่องราวชาดก วิถีชีวิต และตำนานพื้นบ้านของชาวน่านในอดีตนะครับผม ภาพที่มีชื่อเสียงมากก็คือ ภาพจิตรกรรมปูมานยามานหรือกระซิบรัก ผลงานของ นานบัวผินจิตรกรพื้นถิ่นเชื้อสายไทลื้อนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้หันกันเลยนะครับ นี่ครับพระพุทธรูป ครับ มาดูภาพไฮไลท์กันเลยนะครับ ภาพกิจกรรมปูมันยามานภาพนี้เลยนะครับ เป็นภาพของชายหญิงคู่หนึ่งฝ่ายชายใจมือข้างหนึ่งจับไหล่หญิงสาว แล้วก็ใจมืออีกข้างหนึ่งป้องปาก อ่าค่ายกระซิบ กระซาบที่ข้างหูนะครับ ด้วยสายตาฮีแววกุมกิมภาพนี้ได้รับการยกย่องเป็นภาพที่สมบูรณ์แบบที่สุดทั้งทางด้านองค์ประกอบและอารมณ์นะครับ ใครที่ได้ไปเยือนวัดภูมินทร์เนี่ยห้ามพลาดถ่ายรูปกับปูมานยามาน อ่าในหากระซิบรัก ด้วยนะครับผมอ่าภาพนี้เลยนะครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับผม อ่าใคร อ่าได้แวะมานี่บ่ควรพลาดนะครับผม ครับสำหรับท่านผู้ชมที่อ่าได้ดูภาพปูมานยามานนะครับเนาะ อ่าเก็บความเก็บภาพความประทับใจของ อ่าวัดสวยๆกับจิตรกรรมฝาผนังเรื่องชื่อยังบ่เต็มอิ่มนะครับเรายังมีเนี่ยครับเสื้อนะครับผมเสื้อของที่ระลึกจำหน่ายนะครับเป็นภาพวาดเหมือนจิตรกรรมฝาผนังวัดภูมินทร์เลยนะครับผมทั้งภาพปูมานยามานชื่อดังนะครับภาพหญิงสาวในอดีต อ่านะครับผมสามารถ อ่าอุดหนุนสั่งซื้อกันได้นะครับผมตักไลน์ตัก ไอดีกันได้นะครับ สอบถามเข้ามาได้ตัวละร้อยแปดสิบต่ออันนะครับผมตัวละร้อยแปดสิบต่ออันนะครับผม อ่า มีทุกไซส์ทุกขนาดเลยนะครับ อ่าอุดหนุนเจ้านานนะครับผมอ่ารวมส่งกะสามสิบบาทนะครับผม อ่าก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับท่าน ผู้ชมท่านใดสนใจสามารถอุดหนุนซื้อกันได้นะครับ ครับท้ายคลิปนี้ผมขอจากลาท่านผู้ชมด้วยภาพ